เมื่อเช้ากินเอ็มร้อยกับหมูสับ ดู ปี้กระเป๋าแกถ้าพร้อมแล้วฮิปโปพร้อม3 4ฮิปฮิป ฮิปฮิปโป ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวก่อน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  คือฮิปโปกินข้าวมาไหมเมื่อเช้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ ลืมอายุ เดี๋ยวส่งไลน์มาหาพี่ ฮิปโปอายุเท่าไหร่11นี่จะ30เลยพูด ดูเช็คจากความ อันนี้ฮิปโปนี่สมเสร็จกับแมมมอสเดินมา ใครจะเป็นสมเสร็จกับแมมมอสทักเอา3 คนยืนหน้าเลย3 คนยืนหน้ามายืนหน้ายืนหน้า มาเพื่อนไม่มาดูนะดู เช็คช่วงล่างดีๆเช็คช่วงล่างดีๆไหนซ้อมฮิปดิซ้อมฮิปดิ เดี๋ยวข้างในร้องแล้วตบมือด้วยนะ เดี๋ยวเราฮิปเดี๋ยวเราเอาเฉพาะช่วงฮิปก่อนนะไหนซ้อมฮิปก่อนซ้อมฮิป
ตำแหน่งก็เป็นหัวหน้าภารโรงครับผม
พี่หล่อไหมคะ ถามว่าหล่อไหมไม่ได้ถามว่าเธอเขินไหมพี่หล่อไหมหล่อ ซักผ้าแห้งนะคะพูดเลยปิดเชียว
ตอนนี้เรากำลังจะร้องเพลงฮิปโปให้3คนหน้าเต้นเป็นตัวอย่างและเดี๋ยวพี่ๆ4คน เต้นด้วย
เพลงครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้ฮิปโปของที่นี่นำเสนอก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ๆจะเต้นพร้อมกับ3คนที่ไม่ได้มาเมื่อวานโอเคไหม
เดี๋ยวถามพี่ดีกว่าพี่เต้นฮิปโปได้ไหมคะ ต้องมีคนสอนฮิปโปพร้อมไหม ข้างหน้าเรามีฮิปโปสมเสร็จแล้วลำมั่งนะคะ อ๋อไหนฮิปโปฮิปโปยกมือฮิปโปยกมือ ฮิปโปรอบนี้อย่าน้อยหน้านะ ข้างหลังเอวดีหมดนะบอกเลย ฮิปโปพร้อมไหม ฮิปโปข้างหน้าพร้อมไหม ถ้าพร้อมฮิปโป3 4ตัวใหญ่ๆโอ้ตัวใหญ่ๆมันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตะละลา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  ฮิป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 โป ตัวใหญ่ๆโอ้ตัวใหญ่ๆมันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตะละลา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 ฮิปฮิป ฮิปฮิปโป ตัวใหญ่ๆโอ้โหตัวใหญ่ๆมันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตะละลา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  โอ้โห เอางี้ขอย้ำอีกครั้งเด็กๆพร้อมไหม ถามหรือยังว่าอะไรพร้อม พี่ๆพร้อมไหมคะ เอางี้ดีกว่าเหมือนพี่จะมองฮิปโปไม่ค่อยชัดใช่ไหมเมื่อกี้งั้นเดี๋ยวลองดูเพื่อนเต้นหันหน้าเข้าหากันดีกว่าว่าฮิปโปพร้อมไหม ถูกคู่ไหมคะหันหน้าถูกคู่ไหมคะ อุ๊ย อะไรนะ อ๋อ เผาๆบ้างก็ได้ แหม นี่ปูให้แล้วนะนี่ปูให้แล้วนะ ฮิปโปตัวนี้กับตัวนี้ไม่เท่าไหร่แหมกลัวฮิปโปสองตัวนี้หันหลังหากันจังเลย ใจเย็นห่างๆกันนิดนึงนะคะ ฮิปโปข้างในพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วฮิปโป3 4ฮิป ฮิป ฮิปฮิปโป ตัวใหญ่ๆโอ้โหตัวใหญ่ๆมันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตาลาลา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  ฮิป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 โป ตัวใหญ่ๆโอ้โหตัวใหญ่ๆมันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตาลาลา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 ฮิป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 โป ตัวใหญ่ๆโอ้โหตัวใหญ่ๆมันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตาลาลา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  โอเคปรบมือค่ะ เรียบร้อย เอางี้ดีกว่าข้างในได้ดูไหมฝั่งนู้น ได้ดูไหมได้ดูเสื้อม่วงไหม ถามว่าข้างในได้ดูฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นดังมากไม่ดูเขาไม่ได้ดูไม่ได้ดู เด็กๆเด็กๆเริ่มเสียงใหญ่กันอีกแล้วนะคะ เอางี้ดีกว่าไหนขอน้องเสื้อม่วงหน่อยดีกว่าให้พี่ๆได้ตัดสินพี่ๆอยากดูน้องอีกรอบไหมคะ อยากดู มาเสื้อม่วงเสื้อม่วงมานี่เร็ว เดี๋ยวพี่เขาจะได้ตัดสินเมื่อวานเราไม่มาไงไม่มัน เอามานี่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 อันนี้เราโหวตเลยเราโหวตเลยคนที่ไม่มาคนที่ไม่มา คนที่ไม่มา ฮิปโปเมื่อวานเอาไปหลายตัวแล้วลูก มาสามคนสามคนสามคน เมื่อกี้ได้ดูเพื่อนใช่ไหม ถ้าได้ดูไหนปรบมือให้กับแฟนคลับคนแรกหน่อยน้องผู้ชาย ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
เพชรครับ
เพชรอยู่ปออะไรครับ
ป.6 ครับ
แต่พี่จบนานแล้วนะตัวเท่ากันเลย อ่ะน้องคนต่อไปชื่ออะไรคะ ใครเป็นเพื่อนน้องบิวปรบมือหน่อย เพชรเราแฟนคลับเยอะกว่าคนต่อไปค่ะ น้องครีมไหนเป็นเพื่อนน้องครีม โอ้โห งั้นเช็คไม่ออกเลยว่าใครดังสุดงั้นขอมอบรางวัลกัน3คนเลยค่ะ แล้วของรางวัล ตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ เรียบร้อยเข้าไปนั่งที่ได้เลยค่ะ มอบให้กับฮิปโปฮิปโป3ตัวฮิปโปสมเสร็จแล้วละมั่งรับเลยค่ะ เริ่มจากฮิปโปก่อนสมเสร็จค่ะสมเสร็จรับขอบคุณค่ะ อ๋อเอางี้ดีกว่าพี่ๆต้องผ่านยุคมหาวิทยาลัยรู้จักเพลงไก่ย่างไหมคะ เดี๋ยวถามพี่ พี่ของพี่น้องของน้องตอบตลอดเลย ไก่ย่างรู้จักไก่ย่างไหมคะ รู้จักแต่เหนียวไก่ งั้นไก่ย่างที่พี่รู้จักน้องๆรู้จักไหม งั้น พี่ๆลองสาธิตให้น้องดูก่อนได้ไหม เผื่อน้องๆจะได้เต้นตามได้ไหมคะ เดี๋ยวถามพี่ ถามพี่ วันนี้เริ่มมีการเบลอๆเล็กน้อยเวลาถามน้องพี่ตอบถามพี่น้องตอบเลิศเลิศจุดนี้เลิศ พี่พร้อมไก่ย่างไหมคะ นักร้องเราพร้อมไหม เดี๋ยวเราได้ยินเสียงกลองเบาๆจากทางไหนเอ่ย อ๋อกลองอยู่นี่เอาปรบมือให้กลองด้วย แหมอาจารย์เมื่อวานซุ่มเงียบเลยนะคะ อ๋อไม่ค่อยเป็นเมื่อคืนตีทั้งคืนเลยถึงว่าบอกตาดำเลย ไก่ย่างพร้อม ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง4ตัวพร้อมค่ะ ตั้งท่าตั้งท่ารีดพร้อม รีดพร้อมนี่ รีดพร้อมค่ะใครมั่นใจสุด ก้าวหน้ามา1ก้าวค่ะ โชคดีด้านหลังมีกำแพงนะคะพูดเลย ถ้าไก่ย่างพร้อมนักร้องพร้อม3 4ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้า ยเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะไม่เสียบมันจะไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ไก่ย่างสุกไหม ไก่ย่างสุกไหม ชอบย่างช่วงไหนมากที่สุด ถามน้องถามน้อง เอางี้ดีกว่า พี่ๆอยากเต้นกับน้องๆด้วยไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อจงได้ต้องเนอร์ด้วยนะได้ อะไรนะคะ พี่ๆไม่เต้นได้ไหมคะ อนาคตของชาติไม่เคยโกหกเรานะคะ เอางี้เดี๋ยวพี่ๆไปดึงน้องมาดีกว่าอยากเต้นกับใคร ใครอยากเต้นกับพี่บ้าง
ใครก้มหน้า ได้แล้ว
ได้แล้วฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้มีไหม ไม่มีใครยกมือพี่เลือกเลยค่ะ แต่เราสังเกตดีๆนะคะพี่ๆของเราเลือกแต่ผู้ชายอย่างเดียวเลยไม่เข้าใจเลยจริงๆ เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย พร้อมนะคะ นักร้องพร้อมนะรอบแรกร้องยังไง ช้าๆรอบที่สองอ่ะ เร็วๆรอบสุดท้ายอ่ะ เร็วที่สุดดีมากไก่ย่าง8ตัวพร้อมไหมคะ ขยายแถวขยายแถวนิดนึงค่ะ ขยายแถวนิดนึง ไม่ประจำคู่ตัวเองด้วยประจำคู่ตัวเอง พร้อมนะคะกรองพร้อมไหมคะกรองพร้อมถามกอง กองพร้อมไก่ย่างด้านในพร้อม 3 4ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันสนุกไหมเสียบมันสนุกไหมเสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันสนุกไหมเสียบมันสนุกไหมเสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันสนุกไหมเสียบมันสนุกไหมเสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
ได้รับของรางวัลคนละ1ชิ้นนะคะ ปรบมือให้เพื่อนด้วย ปรบมือให้พี่ๆด้วยตอนนี้หมดเวลาของพี่ๆแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวสักพักนะเดี๋ยวเราก็จะไปร่วมกิจกรรมกับพี่ด้านใน มุกนี้เหมือนเมื่อคืนนะคะโขกเสาไฟตอนนี้ต้องจ่ายค่าซ่อมให้กับโรงแรมแล้ว